คุณชนะตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลงแข่งค่ะ คุณเลือกเส้นทางเลือกแนวคิดที่ยากนักที่จะไปถึงนะคะ หมายถึงคนอื่นนะคะ ที่ยากมากที่จะไปถึง คุณเองระหว่างการเดินทาง คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยคุณจะไปถึงจริงๆหรือเปล่า ทำไมเส้นทางนี้มันไกลจัง แต่เสียงหัวใจคุณมันบอกกับคุณว่า คุณนั่นแหละคือผู้ที่จะไปถึง คุณนั่นแหละคือผู้ที่จะชนะทุกสิ่งนะคะไพ่ของไม้ดึงดูดคุณเข้ามา ยังไม่พอนะคะ ยังเป็นไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ราชสีห์ของเรานะคะ ชัยชนะความสำเร็จมาจากความพยายามของคุณ จะไม่มีผู้ใดมาบอกว่า คุณเป็นคนโชคดีแบบหยิบฉวยโอกาสของผู้อื่นมา เขาจะว่าให้คุณแบบนั้นไม่ได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆ มีของดีจริง เป็นคนจริง คือได้มาเพราะผลงานของตัวเองจริงๆนะคะ ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแต่อย่างใด แต่ว่ามันก็คือความโชคดีของคุณนั่นแหละค่ะ ตัวให้คุณจะปฏิเสธว่าคุณไม่ได้หวังพึ่งพาโชคลาภ แต่โชคก็เข้าข้างคุณอยู่ดี เพราะว่าความโชคดีจะเข้าข้างของคนที่ไม่หยุดพยายามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูให้คุณนะคะว่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับคุณค่ะ ชัยชนะที่ไม่ต้องลงแข่งกับผู้ใด หรือต่อให้คุณลงแข่งนะคะ เกมนี้มันก็เป็นของคุณ ชัยชนะคือของคุณ มันจะเป็นเรื่องอะไร ไพ่อยากจะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณในแรนดอมนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสำรับนี้กันก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เราไปดูกันเลย แรนดอมนี้ค่ะ ขอพลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาก่อนนะคะ ใบแรกสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ความรู้สึกแบบแปดไม้ทำไมถึงวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งไล่ แปลว่าอะไรเอ่ย ความรู้สึกที่มันพยายามที่จะเอาคุณเข้าไปในเรื่องราวนั้นให้ได้ ความรู้สึกของคุณที่ ปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของตัวเอง มันไม่ใช่พลังงาน มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่อยากให้จักรวาลมาเลือกคุณ แต่ว่าเขาเพ่งเล็งมาที่คุณค่ะ เห็นไหมคะ แม้เธอไม่อยากไปกับฉันแต่ฉันจะเอาเธอไปเมื่อถึงเวลา คุณเป็นคนที่เลือกใช้ชีวิตแบบที่คุณอยากจะใช้มาตลอดนะคะ เห็นไหมคะ คุณวิ่งตามเส้นทางของคุณแต่จักรวาลก็เลือกคุณค่ะ เวลาของคุณมาถึงแล้ว อันนี้คือจากหน้าไพ่นะคะ แปดไม้ออกมาแล้วอะไรเอ่ยจะมาใบที่สอง มันน่าตื่นเต้น มันน่าระทึกใจ ห้าดาบ ห้าดาบแปลว่าอะไรเอ่ย คุณเป็นคนที่มีเรื่องราวที่แปลกนะคะ บางเรื่องที่ต้องการคุณ คุณกลับไม่ต้องการมัน แต่บางเรื่องค่ะ คุณใจแข็งจริงๆ คุณเป็นคนที่ถ้าไม่เอาอะไรบางอย่างก็คือไม่ ต่อให้ในใจเนี่ยมันจะน้ำตาตกในคุณก็ไม่เอาคุณก็ไม่สน โดยเฉพาะคนที่คุณเคยชอบ คุณเคยรักนะคะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรลับหลังคุณ แล้วคุณรู้สึกว่า นี่มันคือฟางเส้นสุดท้ายจริงๆ คุณจะไม่หันหน้ากลับไปค่ะ คุณจะต้องเข้มแข็ง เห็นไหมคะ ที่ที่คุณอยู่เป็นสีแดงแล้วก็เสื้อสีขาว มีใครบางคนแอบส่องแอบมองคุณ เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยหมดความสนใจในตัวเขาจริงๆหรือไม่ คุณอาจจะหันหลังให้เขานะคะ ถึงแม้ว่าในใจยังรู้สึก แต่คุณจะแสดงให้เขาเห็นว่าไม่ได้รู้สึกอะไร คุณรู้สึกแบบนั้นจริงๆว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไร คุณพยายามแสดงออกไปแบบนั้นนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานที่แทรกเข้ามานะคะ ส่วนใบแรกคือตัวตนของคุณค่ะ คุณมีเรื่องที่จะต้องทำให้ทันเวลา คุณจะต้องทำให้มันทันก่อนเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้น เห็นไหมคะ เวลาได้บอกกับคุณว่ามันมาถึงแล้ว มันไล่ตามคุณแล้ว เวลาของคุณจะหมดแล้ว คุณรีบวิ่งอย่างไวค่ะ คุณรีบวิ่งอย่างไว คุณรีบวิ่งไปไหนเอ่ย คนที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่เคลียร์พลังงานของตัวเองได้ละ ไม่มีอะไรที่จะเป็นปัญหากับชีวิตคุณเห็นไหมคะ ต่อให้มีสิ่งใดที่คุณรู้สึกว่าคุณเคยยึดติดกับมัน แต่นับจากนี้ไปมันจะไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ คุณตัดมันได้นะคะ ไพ่ใบนี้เดี๋ยวเราจะปิดข้างล่างเอาไว้นะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะคือสัญลักษณ์ของคนที่เข้มแข็ง สัญลักษณ์ของคนที่ควบคุมวิญญาณของตัวเองได้ ควบคุมวิญญาณของตัวเองได้แปลว่าอะไรเอ่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันมากระทบกระทั่งจิตใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกต้องสยบยอมต่อมัน นั่นมันคือคุณคนเดิมค่ะ คุณคนใหม่จะไม่เป็นเช่นนั้น คุณเห็นสองภาพนี้ไหมคะ แตกต่างกันมากค่ะ คุณคนเดิมเคยเป็นคนที่ใช้หัวใจนำทาง เป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่เสียสละให้ผู้อื่นได้ แบบไร้ขีดจำกัดแต่หัวใจค่ะ มันก็ยังรู้สึกเศร้าใจบ้างกับบางคนที่เอาแต่ผลประโยชน์จากคุณ อันนี้คืออดีตนะคะ แต่ปัจจุบันค่ะ คุณเล่นกลชีวิตเป็น คุณจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาควบคุมคุณอีกต่อไปนะคะ คุณนี่แหละคือผู้ควบคุม คุณเห็นมือของเธอคนนี้ที่อยู่ในไพ่ของเราไหมคะ คือไพ่ของเราเปิดได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันจะผิดกฎนะคะ ในมือของเธอคือผู้ที่ถือบ่วงบาศเอาไว้ค่ะ คือเชือกนั่นแหละค่ะ ที่จริงแล้วตามหน้าไพ่เชือก หรือว่าสิ่งที่มันบอบบางขนาดนี้มันไม่สามารถควบคุมสัตว์วิญญาณนี้ได้นะคะ แต่จิตวิญญาณของคุณค่ะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นมองเห็น คนอื่นมองเข้ามาคุณอาจจะจิตสดใสหัวใจเบิกบาน เป็นคนธรรมดา เป็นคนชิวๆ เป็นคนที่ไม่ได้อะไรกับใคร แต่ในความเป็นจริงไม่นะคะ จริงๆแล้วคุณมีพลังที่ควบคุมผู้อื่นได้ เพราะคุณควบคุมตัวเองได้ คุณควบคุมพลังงานตัวเองได้ คุณถึงควบคุมคนอื่นได้ แต่กว่าคุณจะมาถึงจุดนี้นะคะ คุณก็เคยเป็นทุกข์เป็นร้อนกับผู้อื่นมาก่อน แต่นั่นคือโลกแห่งอดีตค่ะ ใบที่สี่ไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ยเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยเป็นพลังงานที่ดีมาก เลขเก้าออกมาอีกแล้วนะคะ เลขเก้ามาพร้อมกับจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง อยู่ใน โลกที่มีความสุขอย่างแท้จริง ไม่ว่าผู้ใดกำลังจะวิ่งไปกับจักรวาลแต่คุณไม่นะคะ คุณปล่อยชยุให้จักรวาลหมุนรอบตัวคุณ คุณไม่ต้องการจะไปวิ่งไล่พระอาทิตย์แสงจันทร์แสงดาวที่ใดไม่นะคะ คุณจะปลูกดอกไม้เพื่อล่อผีเสื้อเข้ามาในโลกของคุณ แปลว่าอะไรเอ่ย คุณจะให้ความมั่งคั่งมั่งมี หรือเงินนั่นแหละค่ะ จะเข้ามาหาคุณ คุณจะไม่ออกไปวิ่งไล่ตามเงินอีกต่อไป คุณจะอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณจะสร้างสิ่งที่เงินต้องการให้เข้ามาหาคุณ ไม่ใช่คุณจะวิ่งเข้าไปหาใครเพื่อไปจ่ายเงินให้เขาอีกต่อไป จะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าอดีตจะเคยเป็น ตอนนี้ค่ะ คนอื่นต้องจ่ายให้คุณค่ะ ใบต่อไปได้อะไรเอ่ย โอ้โห ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณได้เกิดใหม่ คุณคนเดิมพลังงานเดิม พลังงานของคนที่เคยเป็นคนอ่อนแออ่อนโยน อ่อนโยนแบบอ่อนแอนะมันหายไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันเป็นคนที่อ่อนโยนแบบเข้มแข็ง อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ คุณคนเดิมไม่มีอีกแล้ว ไม่ว่าเขาคนเก่าจะกลับมาส่องกี่ครั้งคุณก็ปังกว่าเดิม เขาจะกลับมาส่องคุณมุมไหนคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ใบต่อไปค่ะ หลังจากเกิดใหม่จะเป็นอย่างไรเอ่ย สามเหรียญ โอ้โห การเกิดใหม่มันดีมากนะคะ พอคุณเปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่ คนที่ใช่ก็พร้อมที่จะเข้ามา ใบอะไรที่อยากจะมาพร้อมคุณเอ่ย ราชาถือเหรียญค่ะ ไพ่ของเราเข้าข้างคุณมาก เข้าข้างคุณแบบไม่เอ็นเอียงไปหาพลังงานเก่าเลย จุดจบคือจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริงนะคะ เวลาของคุณหมดลงจากหน้าไพ่ใบแรกของเราเห็นไหมคะ เป็นเข็มนาฬิกาที่พระจันทร์ วันเวลาเดิมของคุณมันหมดแล้วค่ะ คุณได้วิ่งออกจากสถานการณ์เดิมๆ คุณเปลี่ยนผ่าน คุณทะลุมิติไปมิติใหม่ คนที่ใช่คนเก่าสเปคเดิมไม่มีอีกต่อไปค่ะ คนที่ใช่คนใหม่จะไร้เงื่อนไข เพราะเขาจะเป็นคนที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เป็นผู้ที่เสียสละทำในสิ่งที่คุณต้องการ ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้ออกมาพร้อมกับไนท์ถือเหรียญนะคะ จบสวย แรนดอมนี้ของเรานะคะ ยังไม่ไปถึงไหนก็ออกมาดี พลังงานนี้คุณต้องไปต่อนะคะ เพราะว่าใต้สำรับของเราก็ยังเป็นไพ่ Temperance การได้พบเจอกับสิ่งที่อยากจะเจอมาเนิ่นนาน การได้มันมาจากความพยายาม คุณทำทันนะคะ อะไรที่คนอื่นคิดว่าคุณอะสายไปแล้วไม่มีโอกาสแล้ว คุณก็ไม่สนใจสิ่งนั้นค่ะ เพราะอะไรที่มันเป็นของคุณ มันจะมาในเวลาที่คุณนะคะ อยากจะทำมันจริงๆ มันจะมาตามอารมณ์ของคุณ มาแบบใจสั่งมานะคะ แล้วหน้าไพ่นี้เป็นพลังงานกำลังจะใบ้บอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ มันไม่ใช่แค่ความสมหวังค่ะ แต่ว่ามันคือความสมดุล มันคือความรู้สึกที่แบบเต็มเปี่ยม ความรู้สึกที่สุขสันต์นิรันดร แปลว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรต้องเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มากกว่า คำว่าความสุข เหตุการณ์ที่มันมากกว่าคำว่าสมดุลนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสำรับอ่านให้คุณนะคะ ไพ่เหมือนอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณค่ะ สถานการณ์มันทับซ้อนมาก หลายๆคนอาจจะมีความสับสนนะคะ แต่ว่าพลังงานส่วนใหญ่ก็มีความชัดเจนในตัวเองแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เปิดให้คุณค่ะ ขอให้ไพ่บอกคุณอย่างชัดเจนว่า อนาคตที่คาดไม่ถึงนั้น มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไปกันเลยค่ะ ใบแรกนะคะ ใบแรกสามไม้ค่ะ การเริ่มต้น การเดินทาง ไพ่สำรับแรกของคุณนะคะ มันเป็นการวิ่งไล่วิ่งจับนะคะ ส่วนสำรับที่สองออกมาแบบสามไม้ คุณอยู่ในแผนการของจักรวาล คุณเป็นผู้ที่จะไม่สามารถถอยหลังได้ ตัวให้คุณอยากจะถอยหลังพลังงานคุณจะไม่ย้อนกลับนะคะ พลังงานของคุณจะไปเรื่อยๆ หมายความว่าชีวิตของคุณนะคะ มันเข้าร่องเข้ารอย มันจะถูกต้อนให้ลงสนาม ต่อให้คุณจะไม่อยากแข่งแต่จิตวิญญาณคุณมันจะลงแข่ง มันจะเป็นเส้นชัยของคุณ มันจะเป็นสนามแม่เหล็กของคุณ คุณอยู่ในแผนการของจักรวาล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ ของรักของหวงของคุณ เขาจะไม่ยอมให้คุณออกนอกเส้นทางค่ะ เขาจะเอาคุณลงสนาม คุณจะต้องได้เป็นนักรบ คุณจะต้องได้เป็นอัศวินในเรื่องนี้ เรื่องนี้คือเรื่องอะไรเอ่ย ใบต่อไปค่ะ เก้าเหรียญดีมากนะคะ หันหลังให้กับทุกเรื่องทุกสิ่ง ไม่ว่าสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของคุณ เพราะว่าเรื่องของคุณคือตัวตนที่สมบูรณ์แบบของคุณ คำว่าสมบูรณ์แบบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคุณเหรียญขึ้นเยอะมาก ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ รวมไปถึงสุขภาพร่างกายของคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้นะคะ มันเสียดุลเสียความสมดุลไป ไม่ได้เกี่ยวกับช่วงวัย อายุไม่เกี่ยวนะคะ ร่างกายมันปรับได้ตามวัยค่ะ มันจะหวนกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามเก้าเก้าสาม สัญลักษณ์ของกัลยาณมิตร โชคดีจะพุ่งตรงมาที่คุณ เพราะคุณเองก็เดินทางไปหามันนะคะ สุขภาพของคุณจะดีขึ้น เพราะคุณไปค้นพบ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดว่ามันจะเปลี่ยนคุณได้ แล้วมันเป็นวิธีที่เหมือนเส้นผมบังภูเขามากนะคะ ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะไปเจอยาดียาผีบอกไม่ใช่นะคะ แต่เป็นตัวคุณนี่แหละค่ะ ไปเจอเส้นทางของตัวเอง และเส้นทางนี้นะคะ มันไม่ได้ทำให้แค่สุขภาพคุณดีขึ้น จิตใจจิตวิญญาณก็ดีขึ้นด้วย จิตใจจิตวิญญาณก็ดีขึ้นด้วย คุณนำมาบอกต่อ มันสามารถจะเป็นอาชีพเป็นงานให้กับคุณได้ คุณเจอในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆนะคะ เก้าเหรียญ แล้วก็อะไรเอ่ย อุ๊ย สองเหรียญนะคะ เห็นไหมคะความสมดุล การค้นพบจักระที่สำคัญของชีวิตนะคะ สองเหรียญถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นคือความไม่แน่ใจ แต่สำรับนี้ค่ะคือความสมดุล สุขภาพของคุณใจคุณจิตวิญญาณของคุณค่ะ มันถึงเวลาที่อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ลอยออกไปนอกตัวเอง คุณมีสติคุณเจอสถานการณ์ที่ทำให้คุณนะคะ ต้องมารักตัวเองแบบจริงจัง ต้องมารักสุขภาพตัวเอง มารักษาหัวใจตัวเองเยียวยาตัวเอง เมื่อก่อนนะคะ คุณเคยคิดว่าต้องเจอกับใครคนหนึ่ง ถึงจะทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์ รู้สึกสมดุล ไม่เจอไม่เป็นไรอยู่ได้ แต่ตอนนี้คุณจะไม่มีความคิดแบบนั้นนะคะ ตอนนี้ค่ะมันจะเป็นความคิดที่ว่าตัวคุณมีแค่คุณ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณนี่แหละเป็นผู้ปรับจิตใจของคุณ คุณนี่แหละจะเป็นผู้เยียวยาหัวใจของคุณ สองเหรียญก็เลยเป็นสัญลักษณ์สมองซีกซ้ายกับซีกขวา ความรู้สึกที่มันปิติยินดีกับตัวเอง รู้สึกว่านี่คือคุณในเวอร์ชั่นของคุณอย่างแท้จริง ใบที่สี่ค่ะ ใบที่สี่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย สี่ถ้วยนะคะ เป็นคุณในเวอร์ชั่นของคุณที่ดีมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีใครบางคนค่ะกำลังพยายามอยากจะเข้ามาในโลกของคุณ ถึงแม้ว่าตัวคุณมีความสุขดีอยู่ในโลกของคุณนะคะ แต่มันก็มีคนอยากจะรู้อยากจะเห็น อยากเข้ามาใกล้ชิดชีวิตคุณ คุณหันหลังให้กับโลกนะคะ คุณเห็นไหมคะ ไพ่ส่วนใหญ่คือหัน หันหลังให้กับโลกอ่ะ เออ ไม่อยากสนใจความวุ่นวายทางโลก แต่มีคนอยากไปสนใจเรื่องราวของคุณค่ะ มีคนอยากจะทะลุเข้าไปในโลกของคุณ ใครผู้นั้นจะเป็นใครเอ่ย เราไปดูกันนะคะ คนผู้นั้นเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไร ออกมาสองใบนะคะ อุ๊ย ออกมาแบบ The Moon กับ The Magician นะคะ คนคนนี้เป็นไพ่ The Moon ก็จริง แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์แบบหยินหยาง เป็นคนที่เขาเชื่อว่าเป็น twin flame ของคุณ เป็นคู่จิตวิญญาณของคุณ เป็นอะไรก็ได้ที่ไม่สามารถจะแยกจะจากจะพรากจากคุณ นี่คือความคิดของเขานะคะ อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคุณ คุณเคยอยากจะเจอคนนี้นะคะ อยากจะเจอคู่แท้คู่บารมีเหมือนกัน แต่วันนี้คุณไม่ต้องการคุณหันหลังให้กับจักรวาลค่ะ คุณอยู่ในสมาธิอยู่ในสติ คุณรู้สึกดีแล้วอะแต่ตอนนี้ค่ะ เขาดิ้นรน เขาอยากเจอคุณ เขาอยากจะมารวมพลังกับคุณนะคะ The Magician คือพลังงานพระเจ้าของคุณก็จะปลุกคุณขึ้นมาเหมือนกัน ไม่อยากให้คุณทอดทิ้งโลก อุ๊ย พลังงานของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ละทางโลก อยากเข้าทางธรรม อยากปฏิบัติธรรม อยากจะไปทางโลกจิตวิญญาณแล้วนะคะ อืม คุณรู้สึกว่าทางโลกเนี่ย คุณไม่มีไฟอยากจะไปทำอะไรแล้ว คุณอยากไปสู่แดนสุขาวดี อยากนิพพาน อยากเข้าวัดเข้าวา อยากอยู่กับธรรมชาติดอกไม้ใบหญ้าซะมากกว่า มันมีความสุขมันอิ่มอกอิ่มใจนะคะ แต่จักรวาลค่ะ จะทดสอบคุณเป็นครั้งสุดท้าย ด้วยการส่งคู่หยินหยางมาให้คุณค่ะ คู่ที่จะมากระตุ้นพลังงานคุณ ไม่ได้แปลว่ามาเป็นมารชีวิตคุณนะคะ แต่คุณจะมองว่าเป็นมารก็ได้นะคะ เพราะว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด ถ้าเกิดว่าเขาคนนี้ไม่มาประจันหน้ากับคุณไม่มาปะทะกับคุณ คุณจะไม่สามารถรับรู้ถึงพลังข้างในของตัวเองจริงๆว่าคุณเข้าไปหาธรรมะนั้นน่ะไปเพราะคุณเบื่อหน่ายทางโลกหรือไปเพราะใจคุณอิ่มบุญอิ่มสุขจริงๆสองอย่างนี้มันมีเส้นบางๆกันนะคะคนที่หันหน้าเข้าหาธรรมะจะมีสองกลุ่มกลุ่มแรกคือปฏิยินดีในธรรมะต่อให้มีสมบัติพระสถานมีคนรักก็จะสละไปอันนี้ไปแบบใจประสงค์อยากไปจริงๆนะคะแต่กลุ่มหนึ่งก็คือเบื่อหน่ายทางโลกหาความสำเร็จไม่ได้เอื้อมละอากับผู้คนไม่ถูกรักไม่ถูกเสน่หาก็เลยหันหน้าไปพึ่งพระธรรมเห็นไหมคะมีสองกลุ่มไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มใดไพ่เดอะมูนออกนะคะ คุณก็จะถูกทดสอบด้วยพลังงานที่จะดึงคุณนะคะออกมาจากโลกแห่งธรรมะมาสู่โลกิยะอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบททดสอบจากจักรวาลนะคะว่าเส้นทางที่คุณกำลังจะไปกับหัวใจที่เรียกร้องหาคุณคุณจะเลือกสิ่งใดคุณจะเอาอะไรกันแน่นะคะเดี๋ยวเราจะไปส่องให้คุณอีกสองใบนะคะส่องให้คุณค่ะ ราชาถือถ้วยอุ้ยคนนี้เป็นคนหน้าตาดีใจดีมากถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายในอุดมคติของคุณ ถ้าคุณไปสายบุญเขาก็จะเอาบุญนี่แหละค่ะมาล่อคุณ ทำให้คุณปิติยินดีจนหัวใจคุณค่ะเต้นรัวอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเป็นผู้ชายที่ได้เจอกับผู้หญิงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะมาครองเรือนอยากจะทิ้งธรรมะธรรมโมมาครองเรือนอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะทำไมไพ่เราไปเช่นนั้นขออีกหนึ่งใบค่ะ คุณพระสามเหรียญจริงๆค่ะสามเหรียญสามไม้จะไปต่อหรือพอแค่นี้สาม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 จะออกสู่เส้นทางธรรมหรือจะกลับมาทำบุญเคียงคู่กันแปลว่าอะไรเอ่ยสาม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 ภารกิจพิชิตใจคือธรรมะที่เกิดมาคู่กับโลกกับโลกิยะที่เกิดมาคู่กับคุณ คุณจะไปในเส้นทางธรรมะที่เป็นนักบวชโดยสมบูรณ์อยู่คนเดียวไม่เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหรือคุณนะคะจะไปธรรมะแบบทางโลกก็คือเป็นคนปกติก็สามารถให้ความรู้ให้ประโยชน์กับโลกได้นะคะแต่ว่าจะไปแบบมีคู่บุญคู่บารมีคือเป็นคนที่ครองเรือนปกติมีคู่มีคนรักนี่แหละค่ะก็ทำภารกิจได้เหมือนกัน มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะคะเรื่องนี้คุณจะไปทางใดไพ่ของเราออกมาสองพลังงานให้คุณนะคะพลังงานแบบคู่บุญคือทำงานแบบมีคู่จิตวิญญาณคู่บารมีอยู่กับคุณนะคะแต่ว่าเป็นทำงานแบบทางโลกแต่อีกเส้นทางหนึ่งก็คือละทางโลกไปเลยเข้าสู่เส้นทางธรรมอย่างแท้จริงแต่คุณจะต้องผ่านคนที่แสนดีคนที่น่ารักคุณต้องสละเธอคนนี้หรือว่าเขาผู้นี้ไปอืมไพ่ของเราไปไกลแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านอีกหนึ่งสำรับให้คุณค่ะว่าไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณหรืออยากจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับพลังงานที่น่าสนใจนี้นะคะ สำหรับนี้ค่ะ โลกแห่งความเป็นจริงหรือสิ่งที่คุณจะเลือกจริงๆนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเลือกทางไหนเลือกเส้นทางไหนของชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านสำรับนี้ให้คุณค่ะ ด้านหลังของเราสวยมากนะคะ ขอให้ไพ่บอกกับคุณเกี่ยวกับพลังงานจิตวิญญาณในอนาคตของคุณค่ะ ใบแรกออกมาให้คุณเลยนะคะ อุ๊ย ใบแรกออกมาก็แบบพันเนื้อพันตัวออกมาเลย ใบที่สองยิ่งไปกันใหญ่ ไปครบสี่ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ อีกหนึ่งใบออกมาเองนะคะ อีกหนึ่งใบคือใบนี้ค่ะ อนาคตนะคะไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า สิ่งที่เขากำลังพุ่งตรงมาหาคุณ สิ่งที่เขาต้องการอยากจะรวมพลังกับคุณ ไม่ว่าเขาจะมาในรูปแบบคน พลังงาน กัลยาณมิตร ไม่ว่าจะมาในรูปแบบความรู้หรือสิ่งใด คุณจะหลีกเลี่ยง คุณจะหนีเขาไม่พ้นค่ะ เห็นไหมคะ พลังงานมือมันต่อเนื่องกัน มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อน เป็นเหมือนสิ่งที่จะมากระเทาะจิตใจอย่างแท้จริงนะคะ กระเทาะจิตใจไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนที่ไม่น่ารัก แต่จะมาทำให้คุณนะคะ เป็นมีดที่คมมากขึ้น เป็นดาบที่คมมากขึ้น จะเป็นดาบแบบสองคม เขาจะเป็นอะไรที่ส่งเสริมคุณมากๆ อย่าปฏิเสธการที่พบเจอเขา อย่ากล่าวหาว่าเขาเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมไม่นะคะ สัญลักษณ์ของคนนี้ก็คือ เป็นคนที่มีองค์ความรู้แบบเต็มเปี่ยม จะไม่มาหลอกล่อให้คุณหลงทาง จะไม่ใช่คู่กรรมคู่คามิก ไม่ใช่คนที่มาหลอกล่อให้คุณเสียทรัพย์สินเงินทอง การเข้ามาของเขาเนี่ยจะมีแต่เพิ่มพูน ไม่ว่าจะเป็นทางปัญญา ทางจิตใจที่สดใส ทางหน้าตาทางสังคมนะคะ เขาจะไม่ดึงคุณถอยหลัง จะไม่ทำให้คุณติดหนี้ใดๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ทางทรัพย์ หนี้ทางปัญญา เขาจะมาเปิดโลก จะทำให้คุณสมดุลขึ้น ไม่ใช่เพราะเขา แต่เป็นเพราะคุณค่ะ พลังงานของคุณนี่แหละ เป็นผู้ที่ดึงดูดเขาเข้ามา และเป็นคุณนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เขาสว่างไสวก่อนที่จะมาเจอคุณ แรนดอมนี้นะคะ น่ารักและอัศจรรย์ เดี๋ยวเราต้องแถมให้คุณอีกหนึ่งสำรับนะคะ เพราะว่าพลังงานดีมาก สำรับนี้ค่ะ ไพ่ใหญ่มาก จะมาอ่านให้คุณนะคะ สำรับนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร เกี่ยวกับพลังงานดีๆ พลังงานปังๆ ของคุณผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ขออ่านพลังงานที่อยู่กับคุณ ของรักของหวง เจ้าของผู้ที่เฝ้าคุณอยู่นะคะ เป็นโซของคุณก็ได้ ราชาถือไม้ค่ะ โซของคุณเป็นคนที่มีพลังอำนาจน่าเกรงขามมากนะคะ พลังงานแห่งไฟ พลังงานที่อยู่เหนือผู้ใดทั้งปวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับความรู้องค์ความรู้ พลังงานแห่งเปลวเพลิง ราชาถือไม้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้แสดงความเป็นไฟออกมา เขาเก็บเขานิ่ง มองจากข้างนอกเนี่ยดูเขาดูเขาเหมือนเป็นคนปกติที่มีอำนาจแต่จริงๆแล้วนะคะ เขามีอะไรที่มากกว่านั้น จิตวิญญาณที่คอยดูแลคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เป็นอะไรที่มากกว่าความเป็นหนึ่ง เป็นหลายอย่างมาก เป็นอนันต์ เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง ไม่ว่าผู้ใดนะคะ จะเรียกเขาในนามใด แต่เขามีหลายชื่อ เขามีหลายรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณไม่ใช่สิ่งที่ธรรมดานะคะ ใบที่สองค่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเอ่ย ในแรนดอมนี้ค่ะ แปดถ้วยค่ะ แปดถ้วยกับแปดไม้ที่ออกมา ไพ่ใบแรกที่เราดึงคุณเข้ามา มันเป็นไพ่แปดไม้นะคะ แต่ว่าสำหรับนี้มันเป็นแปดถ้วย แปดถ้วยมีพระจันทร์อยู่ข้างหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ อยากจะบอกกับคุณว่า คุณมาถึงแล้วนะ คุณอย่าเพิ่งถอดใจค่ะ เห็นไหมคะ พลังงานสีแดง ถึงแม้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นภูเขา ทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้โห มันไกลมาก ไกลขนาดนี้คุณจะไปได้ยังไงกัน คุณจะรอดหรือเปล่า คุณจะล้มกลางทางหรือเปล่า ไม่แน่นอนค่ะ คุณจะไม่ล้มกลางทาง เพราะว่าเจ้าของจิตวิญญาณของคุณเขาเป็นราชาถือไม้ ส่วนคุณนะคะก็มีสีแดง สัญลักษณ์แห่งชีวิต นักสู้ผู้ที่จะไม่ถอย คุณจะได้รับรางวัลที่เป็นชัยแห่งชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ ใบที่สาม เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ ไนท์ถือถ้วย คุณจะสำเร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำไป คุณจะเป็นพลังงานที่กระโดดข้ามขั้น จริงๆแล้วคุณเดินทางแบบขั้นบันไดนะคะ แต่ความสำเร็จของคุณค่ะ มันจะมาแบบกระโดดข้ามขั้นไปเลยนะคะ และถ้าตอนนี้คุณรู้สึกเศร้า รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกว่าพลังงานของคุณเนี่ย มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ ไม่รู้ว่าจะทะลุไปเช่นไร ออกมาสองใบเลยคุณเห็นไหมคะ พลังงานทดสอบใจคุณเนี่ย ถ้าไม่แข็งจริงไม่เด็ดจริงเนี่ย จะผ่านขั้นนี้ไม่ได้ ทั้งภูเขาทั้งสายน้ำ โอ้โห เส้นทางของคุณเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นจะถอดใจจะถอนใจ แต่คุณนิ่งนะคะ คุณนิ่ง คุณยังไม่ได้ถอดใจ ถึงแม้ว่าบางส่วนของหัวใจคุณรู้สึกล้า รู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่ามันไม่มีทางไปแล้วนะคะ ใบนี้เห็นไหมคะ ไม่มีแม้แต่เรือลำน้อยที่จะให้คุณพายไป คุณต้องกระโดดหรือคุณต้องเหาะไปเหรอ คุณกำลังคิดนะคะ หมายถึงหน้าไพ่นะคะ อีกหนึ่งใบให้คุณค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ โอ้โห หัวใจสู้หนักมาก ต่อจะให้ไม่มีทางไป คุณก็จะหาทางใหม่ ต่อให้มันเป็นทางตัน คุณก็จะออกทางที่คุณเข้ามานั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะหาทางใหม่ ทางลัดใหม่ หรือเส้นทางใหม่ที่คุณจะไปได้ คุณจะไม่สิ้นหวังอยู่ข้างลำธารนี้เด็ดขาดไม่นะคะ คุณเชื่อว่าคุณจะต้องมีวิธีไป คุณเชื่อสมองของคุณสติปัญญาของคุณ แล้วจักรวาลค่ะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ เขาจะส่งคำตอบให้คุณ เขาจะบอกใบ้เส้นทางของคุณนะคะ เขาจะไม่ให้คุณแพ้ทั้งๆที่คุณน่ะยังต่อสู้ค่ะ ใบสุดท้ายที่เขาอยากจะบอกกับคุณคืออะไรเอ่ย โอ้โห หนึ่งเหรียญเห็นไหมคะ โลกทั้งใบยกให้คุณเพียงผู้เดียวค่ะ อะไรที่คุณฝัน สิ่งใดกันที่คุณปรารถนา ถ้าคุณไม่ยอมแพ้คุณจะได้มันมาค่ะ เพราะคุณเลือกเส้นทางใหม่ เด็กถือถ้วยเป็นคนที่คิดใหม่ทำใหม่ วางแผนใหม่นะคะ และทิ้งสิ่งเก่าและทิ้งแนวคิดเดิมแบบเดิมตัวตนเดิม ทิ้งไปให้หมดคุณไม่เอาอะไรทั้งนั้น คุณจะกล่าวลามันแบบไม่หันหลังกลับไปค่ะ แล้วสิ่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เลือกเส้นทางใหม่ เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นใหม่ ไม่เสียดายสิ่งที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะลงทุนกับมันไปมากแค่ไหนนะคะ แต่ถ้ามันไม่สามารถจะเป็นกำไรชีวิตให้คุณได้ ไม่สามารถจะเป็นจุดจบที่สุขสันต์นิรันดรให้กับคุณได้ คุณวางมือค่ะ ตัดเพื่อจบนะคะ แล้วคุณจะพบเส้นทางใหม่ เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางของคุณแบบสมดุลสมบูรณ์อย่างแท้จริงค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ ค้นพบเส้นทางใหม่ เส้นทางที่หัวใจคุณต้องการอย่างแท้จริง เส้นทางที่จิตวิญญาณของคุณต้องการอย่างแท้จริง ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทาง คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ